สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 4 เดือนธันวาคม พศ 2566 ค่ะ วันนี้ทางสวนจะเตรียมต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่ชุดนี้ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ ทยอยแทงยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลน้ำผุด อำเภอละงูค่ะ จังหวัดสตูล ไผ่ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สังเกตรากของเขาค่ะ ทะลุออกมาข้างนอกถุงเลยนะคะ บางต้นก็แทงหน่อนะคะ แทงหน่อใหม่ออกมาข้างนอกถุงเลยก็มีค่ะ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงเป็นที่นิยมและสนใจค่ะ มีพี่ๆหลายท่านติดต่อทางสวน เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลก็เยอะค่ะ ตัวนี้ประโยชน์ใช้ลำหลากหลายค่ะ นำไปเผาข้าวหลามก็ได้ หรือว่าใช้ประโยชน์ ด้านไม้ไผ่ด้านอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความต้องการ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามนะคะ เกี่ยวกับ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ของทางสวน ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ